พามาชมของ Limited อีกหนึ่งคันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเรียกเองว่าเป็น Limited นะ แต่ว่าชื่อรุ่นคันนี้นะครับ คือเจ้า Ford Ranger สองจุดศูนย์ Limited จากโรงงานนะครับ คือรุ่น Limited เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก เอ็กซ์ ที นะครับที่มีความเหนือกว่านะครับ แต่ว่าจะรองจากตัว Wildtrak อ่านะครับ อย่างเช่นเครื่องยนต์เนี่ยจะได้เป็นตัวรุ่นใหม่มาได้เชนแล้วเนาะ จากเดิม สองพันสองร้อยฮะรุ่นนี้จะได้แค่ สองพัน นะครับ แต่ว่าเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็มีความแรงมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า และเกียร์เป็น สิบ speed ด้วย เออ นะครับ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยแค่ หก speed ใช่ไหมอ่า ภายในนะครับก็เป็นเบาะหนังนะครับมาจากโรงงานเขียนคำว่า Limited ให้แบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาชมดีกว่าว่าออปชั่นคันนี้นะครับมันเป็นอย่างไรน่าใช้ขนาดไหนนะครับกับเจ้า Ranger สองจุดศูนย์ Limited ปี สิบเก้า มาในเชนเรียบร้อยนะครับมาพร้อมสีดำดุๆแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยก็เป็นสไตล์แบบเมกันออฟโรดนะครับไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะครับอย่างเช่นด้านหน้ากระจังหน้าก็มีการเปลี่ยนมาใหม่เนาะเป็นสไตล์ Ford Raptor แบบนี้นะครับหรือกระจังหน้านะครับกันชนหน้ามีการเปลี่ยนมาใหม่นะอันนี้คือบอกเลยว่าเจ้าของเก่าเขาใส่มาแล้วนะครับเป็นของงานอะไรนะขอดูก่อน เค ที ซี นะครับก็ของคุณกิตติชัยออฟโรดนะชื่อนี้ผมเห็นบ่อยนะแปลว่าสไตล์ออฟโรดเนี่ยเขาชอบเล่นของยี่ห้อนี้กันนะครับแล้วก็มีตัวอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าเคยจำได้ว่าตอนไปลุย four wheel หนักๆเนี่ยบางทีรถมันติดหล่มใช่ไหมครับก็เอาพวก winch เนี่ยเข้ามาพันที่ตรงนี้ไว้นะครับทำให้บางทีรถมันจมโคลนจะได้ไม่ต้องไปคอยปัก winch ออกมานะครับทำให้เราหยิบ winch ขึ้นมาได้เลยนะครับอ่าแล้วก็สามารถลากจูงได้อะไรประมาณนี้นะครับถัดมานะครับอ่ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะพร้อมไฟ daytime แบบนี้นะครับล้อแม็กอันนี้ผมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะก็ใส่เป็นตัวเขากวางขอบ ยี่สิบ มาให้นะครับพร้อมยาง all terrain เบิกใหม่ all terrain คือกึ่งลุยนะครับวิ่งถนนเรียบก็ได้ถนนลุยก็ได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญวิ่งถนนเรียบแบบไม่ดังเงียบๆเลยนะครับล้อก็เขากวางเนาะอ่าสีดำนะครับคลิปเงินแบบนี้ลายยอดนิยมนะครับช่วงล่างนะครับด้านหน้ายกให้ประมาณสักสองนิ้วเนาะเพิ่มความบึกบึนเข้าไปนะครับด้านข้างอ่ะบันไดข้างจากโรงงานสติกเกอร์นะครับตกแต่งเพิ่มเข้าไปแล้วก็ชุดครอบต่างๆเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับมือจับเบ้ารองมือจับนะครับด้านบนก็จะมีตัวอ่าเขาเรียกว่าราวหลังคาใช่ไหมครับนี่ด้านหลังนะครับ roll bar ก็ใส่ไม้ครบเลยนะครับด้านท้ายนะครับกันชนท้ายนะครับฝาครอบเนาะแล้วก็ตัว bumper ท้ายก็ใส่มาแบบเต็มนะอันนี้มีตัวหูลากสีแดงให้ด้วยนะครับแบบนี้เพิ่มความสดใสแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับติดไว้เพราะเราลากเขาไงไม่ต้องให้เขามาลากเราอ่านะครับเป็นเคสแล้วกันเนาะอ่ะถัดมานะครับนี่รุ่นนี้ limited นะครับจะได้กุญแจแบบ smart key ด้วยนะครับคือกดเปิดปิดเนี่ยจากภายนอกรถได้เลยนะไม่ต้องคอยหยิบรีโมทขึ้นมานะเออข้อดีของเขานะครับแล้วก็การสตาร์ทนะครับเป็นแบบ push start ด้วยนะครับแจ๋วเลยเห็นไหมเบาะอ่าเป็นเบาะหนังมาให้จากโรงงานสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับจอก็เป็นจอกลางมีระบบ sync แอร์ขึ้นมาระบบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับทำให้เราสะดวกสบายนะครับใช้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเลยนะครับถัดมาผมอ่ะผมก็ใส่มาให้ใหม่นะครับเลขไมล์เท่าไหร่คันนี้อ่ะวิ่งมาที่แสนสองนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันกิโลนะครับเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอนะและเกียร์นี่เป็นตัวเกียร์ออโต้สิบ speed นะครับให้การบวกลบนะครับจากคันเกียร์ก็ได้นะครับเพราะเยอะมากเลยเนาะอ่ะถัดมานะครับพาชมเครื่องกันบ้างดีกว่าคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นตัวเครื่องยนต์รุ่นใหม่มันได้ change เรียบร้อยนะครับซีซีน้อยลงแต่ว่าแรงม้ามากขึ้นโอ้โหดีไหมอ่าแปลว่ามันแรงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่พาชมเลยนะครับอ่ะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมเกียร์ออโต้ถึง สิบ speed นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่ขับดีขับสนุกมากนะครับแถม การต่อภาษีไม่แพงเพราะเครื่องแค่ สองพัน ไงนะครับอ่ะถัดมานะครับพาชมโครงสร้างกันบ้างโอ้โหผมแอบเห็นของเราผมรู้ละนี่เดิมเลยนะครับเดิมๆใสๆแบบนี้นะครับน็อตแก้มนะครับฝั่งขวานะครับฝั่งขวามีรอยไขนิดหน่อยนะครับน่าจะมีการเคลียร์สีมาบ้างนะครับแต่ว่าโครงสร้างข้างในเดิมๆนะอันนี้คือคานหน้านะครับเดิมๆนะสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับอยู่ครบแบบนี้นะหรือจะเป็นนะครับคานฝั่งซ้ายน็อตฝั่งซ้ายโอเคเดิมไม่มีขยับไม่มีไขนะครับก็ฝาโปร่งนะครับนี่ของแท้ต้องมีโลโก้ฟอร์ดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวรหัสบาร์โค้ดต่างๆต้องอยู่ครบนะครับเป็นสปอร์ตเป็นอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับด้านหน้านะครับ confirm ว่าผ่านไม่มีชนนะยกเว้นฝั่งขวาจะมีขยับแก้มทำสีบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานหรือว่าริ้วรอยทั่วๆไปนะครับแล้วรอบคันก็เช่นกันนะครับประตูสี่บานฝาปิดท้ายนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับต้นตาลการันตีเลยอ่ะเรามาฟังราคาค่าตัวน้องดีกว่านะครับลืมบอกอย่างหนึ่งคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับซึ่งประวัติชัดเจนอีกแล้วนะครับอ่ะกับค่าตัวน้องนะครับคันนี้ Ranger สองจุดศูนย์ Limited ปีสิบเก้ามาได้เชนเรียบร้อยนะครับผมเสนอขายให้เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็ได้เป็นเจ้าของรถเท่นะครับดุดันไม่เกรงใจใครตามสไตล์คอนเซ็ปต์เขาใช่ไหมครับสุดท้ายนะครับอยากซื้อเงินผ่อนก็ได้ถ้าผ่อนเราก็มีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทุกประเทศเหมือนเดิมนะที่สำคัญออกรถบาทเดียวด้วยดีเปล่านะครับแล้วก็ผ่อนได้เจ็ดปีนะอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมสบายมากนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เราสามารถจัดให้ได้ทุกที่นะครับทั่วประเทศถึงบ้านบ้านนะและถ้าเผื่อว่าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จัดส่งให้ฟรีต่างหากนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับต้นตาลรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่นกิโลนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน